สวัสดีมีความสุขสุขกายสบายใจไม่ว่าคุณผู้ชมจะทำอะไรขอให้มีแต่ความสุขมีความสุขอิ่มๆอร่อยๆกับเมนูวันนี้เมนูวันนี้จะเป็นเมนูแกงจืดฟักใส่กับซี่โครงหมูอีกหนึ่งเมนูง่ายๆที่ทานกันแบบสบายๆไม่จี๊ดไม่จ๊าดนะครับทานกันกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะทานกับอะไรก็แล้วแต่นะครับแกงจืดทานได้ทุกเพศทุกวัยกันเลยทีเดียวนะครับเด็กๆชอบนะครับว่าผู้ใหญ่ก็ชอบนะครับในส่วนตัวของผมนะครับวันนี้ขอเบาๆสักวันนี้กันหลังจากที่ทุกวันนะครับจะเป็นน้ำพริกเป็นผักอะไรต่างๆแบบนั้นนะครับแต่วันนี้ขอเป็นแกงจืดอาหารเบาๆสักมื้อหนึ่งให้กับพ่อให้ลำไส้ได้ทำงานกันสบายๆทำงานเบาๆกันบ้างไม่ต้องหนักกันมากคุณผู้ชมนะครับเผ็ดๆร้อนๆทุกวันร่างกายก็เหนื่อยเหมือนกันคุณผู้ชม คุณผู้ชมนะครับนี่นะครับเห็ดหอมคุณผู้ชมนะครับก็น่าทานนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่ได้ลงมือทำเองนะครับอันนี้ก็ไปจัดการมาจากตลาดเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับเป็นเมนูที่สั่งมาจากตลาดวันนี้จะเป็นเมนูต้มซี่โครงหมูไส่ฟักอร่อยยิ่งนักซดน้ำเบาๆสบายๆคุณผู้ชมนะครับสำหรับชีวิตคนเราในการดำเนินชีวิตแต่ละวันนะครับบางวันเราโชคดีบางวันเราอาจจะไม่โชคดีวันนี้อาจจะมีความสุขบางวันอาจจะเจอปัญหานะครับไม่ว่าจะเจออะไรนะครับเราต้องใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขนะครับเจอปัญหาหนักๆเราแก้ไม่ได้เราปล่อยวางนะครับหาเวลาพักผ่อนร่างกายทำใจให้มีความสุขในทุกวันครับ